สวัสดีท่านอีกครั้งยุทธการสมัยชาติอยู่ผมนายปริ้นอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Cat Goes Fishing อีกหนึ่งครั้งนะผมโอเคผมเห็นคอมเมนต์หลายๆคนแล้วเขาบอกว่าฉลามเนี่ยมันต้องทำหลายอย่างมันมีขั้นตอนของมันอยู่ผมโอเคเดี๋ยวผมจะลองดูขั้นตอนที่ว่านั่นละกันนะผมจัดไป แต่ตอนเนี้ยผมเห็นแล้วว่าฉลามอยู่ไหนเอ้ยไม่ใช่ฉลามเลยวะหมายถึงหมายถึงไอ้นี่หมายถึงมังกรเออผมเห็นแล้วใน map เออใน minimap ผมเห็นแล้วเขาบอกว่ามังกรจะไม่โผล่ใน minimap ถ้าเกิดเราไม่ปิดโซน่าโอเคปิดโซน่าก่อนฮึบ ฮึบ อ่ะผมปิดโซน่าแล้ว แล้วก็ให้ใส่ไฟใช่ไหมแล้วก็ใส่ mega hook นะผมอ่ะ แล้วก็ หย่อนลงไป หามังกรให้เจอผมเจอหางเมื่อกี้แวบๆ ไปไหนแล้ววะ นี่ไงนี่ไงเห็นแต่หางเขาอะ เขาสนใจเรามั้งปะ หรือว่า minimap ก็ไม่ได้ minimap ก็ได้ได้ดีกว่าอย่าเพิ่งอย่างับเราอย่างับเรา อ้า โอเคโอเคแล้วก็ค่อยๆค่อยๆค่อยๆลงมาโอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ ทางไหนเนี่ยไม่ มันเร็วอะทุกคนผมต้องไปทางไหนถึงจะแบบทันวะมันต้องเร็วกว่านี้ทุกคน โอเคเดี๋ยวผมรู้รู้เทคนิคแล้วรู้แก้วแล้วรู้แก้วแล้ว เหยื่อไซส์อะไรก็ได้ปะหรือไงหรือว่าต้องแบบเป็นไซส์พิเศษต้องใส่ mega hook ไหม ไม่รู้เลยว่ะไม่รู้เรื่องเลยครับผม ถ้างั้นเดี๋ยวเราใส่ไว้ก่อนเงินหาใหม่ได้แต่มังกรหาใหม่ไม่ได้ นะจัดไป ตกมังกรไม่ได้ไม่เลิกผมบอกเลยวันนี้ ไปทางขวาแล้วอะ อยู่ไหนทางนี้เร็วเห็นเรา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  เห็นเราเร็วเห็นเราเร็ว เดี๋ยวต้องเหยื่อไซส์กลางอะไซส์เล็กเขาไม่มองหรอ ไอ้นี่เมิน ไอ้นี่เมินเหยื่อเล็ก ไม่เอาจริงเหรอเหยื่อเล็กนะอร่อยนะ เหยื่อเล็กก็อร่อยนะ มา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  สนใจฉันหน่อย ฮัลโหล ไม่สนใจผมเลยอะไม่สนนี่หว่าโอเค มา ดำดิ่ง ห้ามกดดึงขึ้นเด็ดขาด จุกจุกทางนี้หรือเปล่า หูเกือบถึงแล้ว นิดเดียวจริงๆทุกคน อีกนิดเดียวถ้าเกิดผมเร็วกว่านี้นิดนึงนะเว้ย ไม่ได้จริงๆว่ะ หืม โหแล้วกว่าผมจะขึ้นโหตัวตัวเขายาวมากทุกคน ตัวเขาแบบยาวใหญ่มาก โอเค อาจจะต้องใส่ mega hook จริงๆนะผมอ่ะผมใส่ mega hook ไว้ตลอดละกันนะครับแล้วก็ผมขออัปเกรดเหยื่อนิดนึงอันนี้ผมใส่เป็นความเร็วการลงเนี่ยระดับสามแล้วผมไม่รู้ว่ามันใส่ระดับสี่ได้หรือเปล่าฉะนั้นผมจะเอาเป็นอ่า เบ็ดการ์ดเหรอ เอาเบ็ดการ์ดออกนะครับผมแล้วก็ใส่ diving เพิ่ม ทำให้เหยื่อจมลงเร็วขึ้นนะผมอันนี้คือแบบเร็วระดับสี่เลย ตอนแรกผมใช้แค่เร็วระดับสามนะครับผม พี่หลามไม่ใช่พี่หลามเลยพี่มังกร เห็นผมก่อนพี่ ไปทางขวานะครับผมหาก่อน พี่มังกรอยู่ไหนมาแล้วผมมาแล้วมาแล้วแล้ว อันนี้ก็เร็วการลงเราระดับระดับสี่นะผมผมว่ามันน่าจะลงเร็วขึ้นกว่าเดิมค่อนข้างหลายเท่าอยู่นะครับ ทางไหนวะทางนี้ปะ รูนี้ปะใช่รูนี้เหรอวะเหมือนไม่ใช่เลยอะ ผิดรูนะผมผมผิดรูผมผิดรูผมลงผิดรูทุกคน ต้องรูขวา สองทาง เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ รอบนี้ไม่พลาดแน่ถึงแม้จะเสีย ไอ้ฮักฮุกไปถึงสี่อันแล้วด้วยกันตอนนี้ ขายไปแล้วหมดเกือบสองแสนทุกคนอาล่าหมื่น ไม่รู้ต้องใส่หรือเปล่าไงใส่ไว้ก่อนนะผมผมไม่มีใครให้ถามหน่อย ไปต่อเนื่องไปต่อเนื่อง พี่มังกรพี่อยู่ไหน เอ๊ะ ผมออกซ้ายมานะผม หามังกรไม่เจอ Where are you มังกร ไม่หาไม่เจอว่ะทุกคน มังกรหาย ฮัลโหล มังกรครับ อยู่นี่ปะครับ อืม ไปดูลาดราวก่อนดีกว่า ต้องเป็นรูประมาณไหน รูนี้ปะที่ลง ลงแล้วก็ อ่ะใช่จริงด้วย อ๋อมังกรติดทุกคน ติดได้สวย ติดใกล้ด้วยติดใกล้หูทำไมไม่ได้วะ หูเมื่อกี้มันมันสิ่งนิดเดียวจะถึงอยู่แล้วทุกคนแต่มันไม่ได้อ่ะคือผมแบบจุกไม่ทันอ่ะมันต้องใช้ระดับไหนความเร็วการลงวะ มันต้องเร็วกว่านี้อีกเหรอเอาแบบดำดิ่งสู่ห้วงทะเลลึกเงี้ยป่ะทุกคน เดี๋ยวผมเอาโปรเทคออกด้วยเอาแบบความเร็วการลงระดับห้าไปเลย ไม่ได้ผลป่ะไม่รู้นะ เออ จัดไป เรื่องแบบนี้ไม่มีใครรู้หนมต้องลองด้วยตัวเองความเร็วการลงระดับห้า ไป โอ้ยเดี๋ยว ผ่านเควสนี่เลย ลงแบบดิ่งทิ้งดิ่ง อันนี้คือระดับหกนะผมคือแบบระดับเร็วกว่านี้ไม่มีอีกแล้วอะ จริงๆกันอาจจะได้ระดับเจ็ดนะแต่คือต้องเอาขึ้นด้วยนะผมไม่งั้นเดี๋ยวเอาขึ้นไม่ทัน มังกรไปซ้ายนะผมผมจะบินออกซ้ายยาวๆไม่ใช่บินเวียงเวียงเห็ดเวียงเห็ดเลยเวียงเบ็ดออกซ้ายยาวๆหายไปเลยอะทุกคนทีเนี้ย แย่ละ โหลงเร็วมากอะจริงๆ คือคุมไม่ดีนี่เบ็ดเด็ดล่วงอะ เอ้าพี่แกบินกลับมานี่ครับผม มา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 มังกรมังกรมังกร มังกรหรือตัวอะไรวะ มังกรมังกรมังกรไม่ใช่รูนี้นะผมโอเคจำไว้ ถ้าเจอรูนี้แปลว่าผิด ผมว่าผมจะทิ้งไว้แถวๆนี้แล้วกัน ทิ้งทุ่นทิ้งทุ่น โอเค เจอตัวหางแล้วเมื่อกี้เจอหางมันเล็กน้อยผมดูไม่ได้แบบฝั่งซ้ายอยู่นะเห็นแวบๆ minimap ปิด minimap เปิดทิ้งไว้ได้แต่โซน่าเปิดไม่ได้เลย เอ่ออยู่ไหนนะ ทำยังไงให้เขาสนใจเรา เห็นแล้วยัง มังกร เห็นเราเดี๋ยวนี้ นี่คือคำสั่ง เดี๋ยวเราไม่น่าอร่อยเหรอฮะ ไฟจะหมดแล้วทุกคนผมขอขึ้นก่อนแล้วกัน ตกต่อไปลงไปก็ไม่ได้หรอกมันมืดนะฮะ เงี้ยว โหแล้วเสียไอ้นี้ด้วยนะ ตึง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  ผมหามังกรไม่เจอทุกคนรอบนี้ผมแย่แล้ว ผมบอกเลย part เนี้ยมังกรตัวเดียวเอาอยู่ part เดียวจบจบ จุกจุกเลย มาแล้วผม เร็วจัดเร็วจัดจัด ไม่ได้อ่ะมันต้องลงยังไงวะทุกคน มันต้องลงยังไงอ่ะผมลงพลาดอ่ะ โหเอ้ย ถูกทางแล้วแหละแต่คือแบบถึงเวลาใกล้ๆปุ๊บผมต้องแบบฉีกขวาเลยผมจะแบบยึกยักตรงตรงทางเข้าไม่ได้เว้ยคุณหืม ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย ใส่ไฟเพิ่มใส่เมกาเพิ่ม ตอนนี้ที่ยากคือการหาตัวมังกรด้วย มังกรครับ ขอความกรุณาเห็นผมไวๆหน่อยครับ หรือคลิปยาวครับ เห็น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  เห็นเราสิ แปว ผมเห็นหางเขาถ้าเขาไม่เห็นหัวผมเอาหัวมานี่เอาหัวมา มังกรตัวนี้มีหัว อ่าน่า เนี่ยต้องฉีกอย่างเงี้ยอันนี้คือการฉีก โอเค ระยะห่างกำลังดีเหมาะสม สวยงาม โอเค สวย ไปครับไป ไปไปไข่ได้ไข่แล้ว เอามา ล่อมาล่อมาล่อขึ้นมา สวยได้แล้วได้มังกรแล้วทุกคนเย้ ในที่สุดก็ได้มังกร อ่าเป็นไงความพยายามของผม ผมดีใจตัวอะไรวะเนี่ยอย่านะไม่ใช่มางับเบ็ดขาดนะผมโกรธเลยนะ อย่านะมางับมังกรผมขาดไม่ได้เลยนะเว้ยผมแบบ พยายามอย่างมากในการได้มังกรตัวนี้มาคุณจะมางับเบ็ดผมไม่ได้ โอ้โหเป็นไงโอ้ทีเดียวได้สุดยอดเลยทีเดียวก็แย่แล้ว <laughs> หกเจ็ดรอบ เรียบร้อยทุกคนผมตกมังกรสำเร็จจนได้นะผมเป็น part ที่สุดยอดจริงๆ ราคาเท่าไหร่มังกรตัวนี้ล้านห้าเลยเหรอใช่ไหมอู้ล้านห้าประเด็นคือถ้าเกิดผมเผลอปล่อยตกนี่ผมกรี๊ดเลยนะ ได้แล้วขึ้นเรือ <laughs> แล้วก็มีคนบอกว่ามันสามารถตกเจ้ามาโม่ได้ด้วยนะผมแต่ว่าต้องใช้เหยื่อไซส์กลางนะได้ครับผมเดี๋ยวผมหาเหยื่อไซส์กลางก่อนนะ อืม โซน่าผมมันไม่ได้เปิดเอาไว้ทุกคนเดี๋ยว อาจต้องเปิดโซน่าแล้วเฮ้ยเดี๋ยวมันจะมีผลอะไรกับมังกรป่ะวะ ไม่รู้นะผมทั้งนั้นเดี๋ยว เอา เหยื่อไซส์กลางก่อนนะผม ฮัลโหลเหยื่อไซส์กลาง แถวนี้มีอะไรเป็นไซส์กลางไหม อันนี้ไซส์เล็กนะครับ ปลาแคสเปอร์ป่ะแบบแบบเหมือนจะใช่ อ่ะเองก็ได้เฮ้ยเอ้า โอเคล่อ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  เอางับหนึ่งคำงับหนึ่งคำจดจำตลอดไปมานี่ เออไซส์นี้แหละถูกต้อง แล้วก็อีกตัวหนึ่งต้องใส่เหยื่อเสือต้องใส่ไหมใส่ละกันเจ้ามาโม่เผื่อจะว่าเผื่อเขาว่าแบบ เป็นตัวปลาไซส์ใหญ่หรือเปล่าหน่อมใส่ไว้ก่อน ไล่ล้านห้าเจ็ดเงินห้าหมื่นไปจับมาโม่นี่ไม่ไม่ได้ขนามือหรอก <laughs> ไปครับไปครับไปครับ ทางไหนทางนี้ปะ ไม่ใช่ไม่ใช่รูนี้รูเล็กไม่ใช่ครับผมต้องรูใหญ่ ต้องไปทางขวานิดนึงแล้วก็ลงทางซ้าย มามา ลงครับผมซ้ายสุดยอด ถูกต้องรูนี้แน่นอน นี่ใช่ไหม เฮ้ยเขาร้องไห้อ่ะ เราไปเอาไข่เขามาเขาร้องไห้เลยอ่ะ โอ้แล้วเขาก็ตอมใจอ่ะ โอ้ยสงสารเขาเนาะ มามาเดี๋ยว เขาโดนขโมยไข่ไปอ่ะมังกรกินไข่เขาไปครับผม โอ้ยมาโม่ร้องไห้อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะให้มาโม่ไปอยู่กับไข่ของเขาละกันผมไปด้วยกันเลยนะฮะ โอ้ยสงสารอ่ะไม่นึกว่าจะร้องไห้อย่างเงี้ยเนี่ย เจ้ามาโม่ร้องไห้ซะงั้น มาครับตกขึ้นมาให้เขาไปอยู่ด้วยกัน เขาจะได้มีความสุขนะผม ถึงแม้ว่าเขาจะโดนพลัดพรากแต่เขาก็ให้เขาอยู่ด้วยกันต่อไปนะฮะ ไปงัดท้องมังกรเอาเองนะลูก <laughs> ขอโทษขอโทษ มามะขึ้นมามะ ไปถึงผิวน้ำแล้ว ปึ๊บ ถึงแล้วครับ มาโม่หมื่นห้าเหรอ มาโม่น้อยจังราคา ไม่เป็นไรผม ผมขอขึ้นมานะผม ให้เขาอยู่ด้วยกัน ทีนี้ดูแคตตาล็อกได้แล้วนะผม เป็นปลาไซส์ใหญ่หูมังกรว่ะ The Legendary Dragon นะผม เป็นมังกรที่แบบสุดยอดอะ sensitive มากกับคลื่นเสียงนะผม ก็ถ้าเกิดเราใช้คลื่นเสียงแล้วก็มันก็จะไม่ติดเหยื่อให้เรานะครับ อย่างนี้นี่เอง มีปลาอีกหลายตัวที่ผมยังตกไม่ครบนะผม ไม่ว่าจะเป็นเจ้ากรอบอนอะไรเงี้ย อีกหลายตัวเลยนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะพยายามไม่ครบนะ วันนี้แถมอีกสักตัวไหมไม่ดีกว่าวันนี้ผมปิดคลิปเลยดีกว่าเนอะเพราะแบบได้ปลามังกรแล้วผมอยากเอามังกรไปขายผมผมอยากแบบเห็นราคาเงินที่แบบพรวดขึ้นมาอยากรู้มันจะได้ขนาดไหนเว้ยทุกคนเดี๋ยวจะขับรถกลับเอ้ยขับเรือดิขับเรือกลับฝั่งกันนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ผมขอบคุณนะผมที่แวะมาหาและขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันบอกวิธีการจับเจ้าตัวเจ้ามังกรตัวนี้ด้วยนะผมขอบคุณมากๆจริงนะผมแล้วก็เจอใหม่ part หน้าอยู่ผมนายปริศเกมที่มีชื่อว่า Cash Go แป๊บนึงนะผมเจอปลามันต่อใต้ท้องเรือผมหมั่นไส้ ขึ้นมานี่ไอ้หนุ่ม ขึ้นเปล่าเอ้า ขึ้นฝั่งพอดีไหมล่ะ ขอบคุณทุกคนรับชมมากนะผมไปเจอใหม่ part หน้านะผมสำหรับนี้ก็สวัสดีครับเดี๋ยวแวะกลับฝั่งก่อนนะจ๊ะค่อยลง ดูราคาก่อนดีกว่า การขับเรือไปตกปลาไปไม่ทำให้เรือช้าลงแต่ไหนนะ ไม่มีปลาแปลกๆเลยเหรอเออลืมเปิดโซน่าแฮะเดี๋ยวเปิดโซน่าก่อนลืม มีความสุข ได้ปังกรแล้วมีความสุขชีวิตดี แหมตอนแรกหาแทบตาย สังเกตว่าปลาตัวเล็กจะกินเหยื่อผมด้วยนะผมเพราะว่าผมเอา ตัวป้องกันออกหมดเลยนะครับผมเพราะว่าให้มันแบบหนีมังกรได้ไม่งั้นหนีไม่พ้นจริงๆนะเร็วเกิน เร็วจัดจัดอะเร็วแบบเร็วเวอร์มากอะ ตัวนี้เอามา กัมเปอร์เหรอ หนึ่งสองสาม สองล้านเจ็ด โคตรแพงทุกคน เงินผมมีสี่ล้านแล้วตอนนี้รวยมากนะผม โอเคก็แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับอย่าลืมกด subscribe ผมด้วยนะผม